แกมา
อร่อย <laughs> มันนั่งเรียบร้อยจ้ะ เฮ้ยพี่โก้ได้แล้ว
กะหรี่เนื้อกุนเชียง ข้าวแกงเยาวราช อร่อย จานแรก อร่อยอร่อย
เบอร์สองอ่ะ
สองดินี่จานที่สองละ
เออ เอาอร่อยไว้
เยอะอะจะหมดป่ะมือ
เอาอร่อยไว้ กินคนเดียว
ยอดยอด เจ๋วเจ๋ว จานที่สองจะหมดละอร่อยมาก ทั้งแกงกะหรี่ทั้งแกงเขียวหวาน ไข่พะโล้กุนเชียงใช้ได้ทุกอย่าง นะครับว่างๆมานะ ข้าวแกงเยาวราช
เจ็กปุ๋ย
เจ็กปุ้ย
ข้าวแกงในตำนาน
อย่าลืมข้าวแกงในตำนานอย่าลืมนะฮะจำชื่อมาฮะเจ็กปุ้ย นะครับ search Google มา เดินหน่อยนึง ดูเนี่ยกินเหงื่อแตกเลยนะ เพราะมันอร่อย โอเค กะหรี่นะกะหรี่ไก่ครับหมูไม่ใช่กะหรี่หมูพะโล้ แกงกะหรี่หมูพะโล้ อันนี้กะหรี่เนื้อกุนเชียงสุดยอดสุดยอดบอกสุดยอด กะหรี่นะกะหรี่ไก่ครับหมูไม่ใช่กะหรี่หมูพะโล้ กะหรี่นะกะหรี่ไก่ ครับหมูไม่ใช่กะหรี่หมูพะโล้ กะหรี่นะ กะหรี่ไก่ ครับ หมูไม่ใช่กะหรี่หมูพะโล้
ตอนสองให้ขอบคุณมากครับพี่
อร่อย
สอทออะไร
ฮะ
เราไหนบ้าง
แกงกะหรี่ไง
กะหรี่หนึ่ง กะหรี่สอง
อืม
กะหรี่สอง
ผัดปูกับไอ้ ไก่เออ มา ชึบเอาตัวมา
เดี๋ยว กินไม่พอยังจะหิ้วอีกเหรอ
ยิ้วเลยของก็อร่อย
อ๋อนี่แสดงว่าอยู่ไกลมากใช่ไหมดันด้นมาต้องหิ้วกลับด้วย
มัน เป็นร้านข้าวแกงในตำนาน
เจ็กปุ้ย
เจ๊
เจ็กปุ้ย อร่อยจริงอร่อยจริงอร่อยจริงครับผมกินแล้ว
เยาวราช ข้างซอยข้างวัดมังกร
จุกดูพุงเนี่ยแล้วพวกเราจะผอมไหมเนี่ย
เคยมา2-3 ครั้งแล้วแต่นี้เข้ามาที่เขาย้ายมาอยู่ในบ้านอร่อย
แต่เขามาครั้งแรก เขามาครั้งแรก โอเค เป็นไงครับนี่กินเสร็จนี่ยังมีลูกน้องเปิดรถให้นั่งเป็นไง เป็นไงอย่าว่าแต่มีลูกน้องเปิดรถให้นั่งเลยผมยังเป็นขี้ข้าขับรถให้เลยครับเนี่ยวันนี้ <laughs> ผัดกัน เมื่อวานเขาเป็นขี้ข้าขับรถผมวันนี้ผมเป็นขี้ข้าขับรถเขาโอเคหายกันไปหายกันไปโอเคนะ โอ้โห
เออ
นี่เสียค่าจอดรถอีกไม่รู้เท่าไหร่ประมาณ70 บาทอย่าลบกินอะไรกันอีกนะหมดแล้วนะนี่1,200หมดแล้วนะค่าน้ำมันค่าอะไรค่ากินหมดแล้วนะ1,200นะวันนี้ห้ามลบแล้วนะจบนะคลิปนี้จบวันนี้นะโอเคเดี๋ยวเราไปไหนแล้วแต่อดเอาอดเอานะโอเคนะ เหลือแค่เนี้ย โอเค